สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปเลาะ ตลาดเช้าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้มีโอกาสแวะผ่านมาทางนี้ก็เลยอยากจะเข้าไปดูนะคะว่า ในตลาดมีอะไรมั่งนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณเวลา เก้านาฬิกากว่าๆนะคะ ก็ร้านก็ยังไม่ได้เยอะนะคะ ก็ มีนะคะ แต่มันไม่ได้เต็มที่อะเนาะ ก็มีบางร้านก็ยังไม่ได้เปิด หรือว่าไม่เปิดก็มีเนาะ เอ่อ ก็จะมีของผักบ้านๆ ผัก อ่า ผักหวานซะส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นผักป่าเนาะ ที่ตอนนี้ก็ปลูกเองได้นะคะ ก็หน้านี้จะเป็นเห็ดเป็นผักหวานอะไรอย่างนี้นะคะ เดินเข้ามาข้างในในตลาดเลยนะคะ โอ้โห โออาระโหฐานนะคะ โอ้ยนี่หนังควาย <laughs> หนังค่ะ หนังค่ะ หนังนี่ก็ต้องเอาไปย่างนะคะ ทุบนะคะท่านผู้ชม ในตลาดเนี่ยนะคะ โออาดูดีมากเลย เพราะว่าอะไรคะ ก็แบ่งเป็นโซนนะคะ แล้วก็ทางเดินใหญ่กว้างนะคะ แล้วก็ สะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะท่านผู้ชม
อะไรเนาะ
เนี่ยค่ะ ดูสิคะ มี มีให้ ให้เลือกนะคะ มีทั้งทุลงทุเรียนผลไม้ละไม้เนาะ เออ คุณป้าก็เห็นที่ชอบก็คือสับปะรดนะคะ เพราะว่าคุณป้าชอบรับประทาน สับปะรดนะคะ ก็เลย เออ พอดูแล้วก็เขาบอกว่า คุณแม่เอาอะไรไหมคะ
อยากได้บางนัดโลเท่าไหร่ลูก
โอ้ย ไม่เอาได้ไง พูดพออย่างนี้ก็เลย
เป็นโลบ่ขายเป็นโลสิ
หันมาดูหน่อยสิคะ ก็เลยเอาสับปะรดลูกนึงค่ะ
อ๋อ
สับปะรดนี่ก็โลโลนึงก็แพงเหมือนกันนะคะสามสิบ
เอาอย่างเดียวลูก กินผู้เดียว
สามสิบบาทค่ะ
บ่มีคนกินนำ
ลูกนึงสั่งไปสองโลกว่าแล้วนะคะท่านผู้ชมดูสิคะ
เออเอาเท่าอย่าง
เออ ทั้งก้านทั้งดอกอะไรที่
แม่นอีลูกนึงนี่ก็ได้หลายมื้อนะ
<laughs> ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้เอาออกเลย แต่ก็เออ เอาเถอะค่ะ ก็หกสิบกว่าบาทค่ะ โอ้ แพงอยู่เนาะ อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ซื้อนั่นแหละ เพราะว่าอยากกินชอบกินเนาะ คือเป็นตาใหญ่ไงคะ สับปะรดตาใหญ่หวานฉ่ำดีนะคะท่านผู้ชม
โอ้บ่แม่นตาฮ้อนเนาะ
เสร็จแล้วก็เดินลอดดูนะคะว่าจะซื้ออะไร คือคุณป้าก็ไม่ได้ซื้ออะไรนอกจากสับปะรดแล้วก็
เออตลาด
เดินหาดูค่ะดูสะอาดมากนะคะ
โอเค
สะอาดสะอ้านเนาะ
โอ
ตลาดนี้นะคะ
้ ผักหวาน
ตลาดอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
เห็ดเห็ดเห็ด
ก็
เห็ดเห็ด
เอ่อ
เห็ดเห็ด
เป็นล็อกเป็น
โอ้โหโอ้ย
ระเบียบนะคะพูดง่ายๆเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
ฟักทองฟักทอง
เออ ก็ไม่ของวางเกะกะซะจนเกินไปแบบคนเดินไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็
โอ้โหโห สับปะรด สับปะรดสับปะรด
ก็ยังเดินได้อยู่นะคะ แล้วก็สะอาดนะคะพื้นพื้นพื้นเดินนะคะ
อะไรดีโอ้โหพริก
ปูกระเบื้องอย่างสวย้งามเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ
แล้วก็อาคารใหญ่สูงนะคะ
อะไรดีอะไรดี
ก็ถือว่าอยู่สบายค่ะถ้าถึงอากาศ
คือว่ามีก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เนาะ
คือแดดร้อนก็รู้สึกว่าไม่ร้อนมากนะคะก็เย็นอยู่เพราะว่า
ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มีกินเนาะ
มันโปร่งไงคะ มันโปร่งแล้วก็ยังมีลมพัดผ่านอยู่เนาะ
โอ้โหโอ้โห
ร้านค้าร้านขายของกินของอะไรก็มีเยอะแยะนะคะ
ลาลาลา
ก็เลือกดูได้เลยนะคะ แต่คุณป้าเองเป็นคน
มีแต่เครป
ไม่ค่อยจะกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่ก็จะกินพวกผัก
โอ้สวยสวยสวย
พวกผลไม้ซะมากกว่าเนาะ อันนี้เครื่องจักสานนะคะซ้ายมือเนาะ
เออเออ
มีกระติบสวยงามนะคะ ดูสิคะ
เออเออ
แต่กระติบที่บ้านเยอะแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะคะ สวยๆ เออ แล้วก็นี่ค่ะ ก็มีซื้ออะไรคะ แตงกวาค่ะ
โอ้หลายตัวนี้เนาะ
แตงกวานี่ถุงละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็กะหล่ำเนาะ สิบห้าบาทนะ
กะ
ซื้อแค่นี้ก็โอเคนะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตลาด สองอย่างลูก
สิบห้าอ่าก็ยี่สิบสามสิบห้าพอดีนะคะ ซื้ออีกแล้วค่ะก็ได้ละอืม
สิบห้ากับ สามห้าเนาะ
สามห้าบาทค่ะ หมดไปแล้วร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ
จ้า
<laughs> เดินต่อไปค่ะเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้างก็มีหลากหลายนะคะ
อันนี้ทะเล
อาหารทะเลก็มีค่ะ
ทะเล ทะเล
อาหารทะเลก็มีค่ะ แต่ว่าคุณป้าก็ไม่ชอบกินเท่าไหร่นะคะ
ทะเล
อาหารทะเลหลังจากนั้นเราก็มาที่
ทะเล อะไร
โอ้โหร้านปลาทูก็ไม่ใช่น้อยนะคะโอ้โห
อะไรอะไร
เยอะแยะเลยนะคะนี่ค่ะปลาทูก็เยอะนะคะ
ดูดูดู
ก็ไม่แพงค่ะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่ห้าสามสิบสามห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ แหมพอเดินผ่านมาเห็นเจ้าเลยนะคะ
ตลาดอำเภอ
เห็นลูกร้องนะคะลูกก็เลยนะคะ อ้าวขายไก่บ้างคุณป้าก็เลยช่วยดูซะหน่อยนะคะ
ตัวละร้อยว่าติ
ปรากฏว่าคุณป้าก็ได้ไก่เหมือนกันนึกว่าถุงใหญ่ร้อยหนึ่งนะคะปรากฏว่าถุงน้อยๆขนาดร้อยหนึ่ง <laughs> ไปนะคะท่านผู้ชมได้ของแล้วร้อยหนึ่ง
เป็นตัวตัวละร้อยบ่ลูก อ๋อ เอาจักตัวหนึ่งแหน่ก็ซั่น ฮ้วยเป็นหยังเนาะคะนี่